ค่ะ รู้สึกยังไงกันบ้างคะ ได้จัดเตรียมขวดเพื่อที่จะเอามา เอ่อ ไปรีไซเคิล
ค่ะ คือในทุกๆปีบริษัทสามารถเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมสำหรับการรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ในปีนี้ก็ดีใจที่ได้มีส่วนร่วมกับโครงการของที่นี่ด้วย
ค่ะ วัดจากแดง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็โครงการนี้ยังทำต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ
ทำต่อเนื่องค่ะค่ะ
ค่ะ ก็ยังไงก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่ช่วยสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทางบริษัทสามารถคอร์ปอเรชั่นด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ที่ช่วยขับเคลื่อนเป็นอีกแรงแรงกำลังใน เอ่อ การสนับสนุน
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่านอกจากการจะนำ เอ่อ ขวดพลาสติกไปทำผ้าไตรจีวรใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็มีไปทำเป็น เอ่อ ชุด พี พี อี ของพระด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการอัปเดตใหม่ล่าสุด <coughs> สามารถ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทางทาง
ทางทีมบริษัทก็เลยได้เข้าโครงการนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีมากเลยค่ะแล้วก็จะอาจจะส่งไปให้เรื่อยๆนะคะเราก็
ค่ะ ค่ะ
จะสนับสนุนไปเรื่อยๆนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทำสะอาดเลยอะค่ะ
มันจะมีสองถุงนะคะที่ให้เรียบร้อยแกะ
อ๋อ
จะมีถุง